กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ งวดวันที่ 16 ธันวาคม64นะครับ ควายนำโชคนะครับ ควายนำโชคนะครับ งวดนี้ให้มานะครับ ท่านผู้ชม ให้หลัก1นะครับ เด่น1วิ่ง1ลูด1นะครับ บนล่างนะครับ 19 13 14 16 19 13 14 16นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ควายนำโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ 16 ธันวาคม64 นี้นะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่ 16 ธันวาคม64นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ สุดปี๊ดนะครับ สุดปี๊ดงวดนี้ให้มานะครับ ท่านผู้ชม ดับบนให้หลัก 2 นะครับ ฟันให้หลัก 7 นะครับ 3 ตัวให้มานะครับ 703 570 703 570 2 ตัวนะครับ 70 03 70 03นะครับ ดับบนให้หลัก 2 ฟันให้หลัก 7 นะครับ สุดปี๊ดนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ 16 ธันวาคม64 นี้นะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ ท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ งวดวันที่ 16 ธันวาคม64 นะครับ ป้อมปราการเลขปักหลัก รวยรวยรวยนะครับ ให้มานะครับ ป้อมปราการนะครับ ให้มานะครับ เด่นให้หลัก 9 ลองให้หลัก 0 นะครับ 91 92 97 91 92 97 ลองนะครับ 03 05 08 03 05 08 นะครับ เลขท้าย 2 ตัวนะครับ ให้หลัก 5 นะครับ เด่น 5 วิ่ง 5 ลูด 5 นะครับ 52 53 56 52 53 56 ลองนะครับ 20 24 29 20 24 29 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ป้อมปราการเลขปักหลักรวยรวยรวยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมโชคดีมีโชคนะครับ กราบสวัสดีครับ